สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะสำหรับข่าวแรกของวันนี้ค่ะเทศบาลนครแม่สอดต้อนรับคณะนักธุรกิจจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ได้เดินทางมาดูงานด้านธุรกิจในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตากค่ะ
ที่ห้องประชุมเขตเศรษฐกิจพิเศษระดับตำบลชั้น 2 เทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีรองประธานสภาสมาชิกสภาเทศบาลรักษาการผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับคณะนักธุรกิจจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ได้เดินทางมาในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อมาดูงานด้านธุรกิจการค้าความก้าวหน้าทางการค้าและการดำเนินงานด้านเขตเศรษฐกิจพิเศษตากในพื้นที่อำเภอแม่สอดโดยได้เดินทางมาดูงานในครั้งนี้กว่า 20 คนโดยจุดประสงค์ในการดูงานด้านเศรษฐกิจในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากการที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้ประกาศให้จังหวัดตากเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษอันดับต้นๆของประเทศโดยจากความพร้อมทั้งทางด้านสภาพพื้นที่การค้าระหว่างประเทศที่มีมูลค่าการค้ามากยิ่งขึ้นทุกๆวันในพื้นที่จังหวัดตากจึงเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นพื้นที่ที่นักลงทุนในธุรกิจต่างๆให้ความสนใจเข้ามาลงทุนเป็นอย่างยิ่งและในครั้งนี้ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจที่ได้เริ่มเข้ามาลงทุนในพื้นที่และช่องทางการเจริญเติบโตในอนาคตของนครแม่สอดนครแห่งความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
นายกเทศมนตรีนครแม่สอดร่วมแสดงความยินดีในพิธีเปิดศูนย์ส่งเสริมพัฒนาครูไทยและเปิดร้านค้าสวัสดิการสมาคมพัฒนาครูไทยค่ะ
ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกับสมาคมพัฒนาครูไทยในการทำบุญเปิดสำนักงานศูนย์ส่งเสริมพัฒนาครูไทยประจำเขตพื้นที่ภาคเหนือและการเปิดร้านสวัสดิการสมาคมพัฒนาครูไทยโดยมีนายปรีชาเมืองพรหม นายกสมาคมพัฒนาครูไทย และคณะกรรมการครู ที่ได้ทำพิธีเปิดสำนักงานศูนย์ส่งเสริมพัฒนาครูไทยภาคเหนือ และร้านสวัสดิการอุปกรณ์เครื่องเรียน เครื่องเขียน จิปาถะต่างๆ ของทางสมาคมพัฒนาครูไทย ซึ่งมีที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคม ถนนประสาทวิถี อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยสมาคมพัฒนาครูไทย ได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มอบหมายให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รับฟังข้อเสนอจากทางสมาคมพัฒนาครูไทย โดยนายปรีชาเมืองพรหม นายกสมาคม พร้อมคณะกรรมการสมาคม ทั่วประเทศทั้ง4ภาค และคณะรัฐมนตรีในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู แบบสร้างสรรค์ และการปฏิรูปการศึกษาไทยแบบยั่งยืน
ผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยจัดการประชุม และจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนธันวาคมค่ะ
ที่ทำการชุมชนดอนชัย เขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกับสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนดอนชัย ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือน พร้อมกับประชุมประจำเดือนธันวาคม โดยมีนางสุจินต์ ฤทธิ์ดำรงการ หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนดอนชัย นำผู้สูงอายุในชุมชน ร่วมกันจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพโดยในวันนี้ ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร รองนายกเทศมนตรี ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ หน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ กล่าวถวายราชสดุดี และร่วมขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงราชสดุดี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช 5 ธันวาคม 2558 พร้อมมอบป้ายหมู่บ้านรักษาศีลห้า จากนั้นเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ได้บรรยายให้ความรู้ และแนะนำในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ และร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนธันวาคม เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมและจิตใจ การตรวจวัดความดันโลหิตสูง กิจกรรมนันทนาการ ร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อส่งเสริมให้เกิดความสามัคคี มีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน และเพื่อผ่อนคลายด้านอารมณ์ พร้อมรับประสบการณ์ใหม่ๆ ในวันนี้นางบัวไหลบุญส่ง รองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด และนายอนันต์จีคีรีที่ปรึกษาชมรม ได้เดินทางมาเป็นพี่เลี้ยงสัญจร และช่วงท้ายจึงได้รับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน
โรงเรียนอิสลามศึกษาค่ะ จัดการซ้อมแผนอัคคีภัยในสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2558 ค่ะ
ที่โรงเรียนอิสลามศึกษาเขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสมศักดิ์จิตจำนง ผู้อำนวยการโรงเรียนจัดการซ้อมแผนรับมืออัคคีภัย โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 หน่วยดับเพลิงจากเทศบาลนครแม่สอด ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอด การประปาส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดโดยมีการฝึกอบรมนักเรียนด้วยวิธีป้องกันอัคคีภัย การรับมือเมื่อเกิดเหตุ และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น นอกจากนี้ยังมีการซ้อมแผนอพยพนักเรียน ทั้งลงจากบันไดและจากเชือกและบันไดหนีไฟ รวมถึงการสาธิตซ้อมดับไฟที่เกิดจากแก๊สและน้ำมันด้วย การซ้อมแผนในครั้งนี้เนื่องจากเป็นฤดูหนาวที่มีลมกรรโชกแรง อาจเกิดอัคคีภัยได้ง่ายเพราะอากาศชื้นรวมทั้งสถานศึกษาแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้ชุมชนและตลาดสดถึง2แห่ง อาจเกิดอัคคีภัยจากการปรุงอาหาร การประกอบอาหาร รวมทั้งการก่อไฟในลักษณะต่างๆ ที่อาจทำให้เกิดอัคคีภัยได้ง่าย จึงต้องมีการซ้อมแผนรับมือหากเกิดจริง จะได้ลดการสูญเสียทั้งทรัพย์สินและชีวิตของนักเรียน ซึ่งโรงเรียนอิสลามศึกษามีนักเรียนทั้งสิ้นกว่า 800 คน
คนเดียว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 ก่อน ดูพี่ทหาร นะครับเริ่มครับ ปิดแก๊สโอ้โหปรบมือให้เลยครับ ตอนนี้กำลังจับเวลาอยู่นะครับจับเวลาอยู่นะครับชั้นสาม จับเวลาอยู่นะ ครบแล้วนั่งลงนะครับเราจะได้เช็คว่ามีใครป่วยใครไม่สบายอยู่ด้านบนจับเวลาหรือเปล่าชั้นไหนครบแล้วนั่งลงไม่ครบอย่าเพิ่งนั่ง ไม่ครบนี้นะครับ ครบแล้วนั่งลง
อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยพร้อมสมาชิกสมาคมค่ะ ลงพื้นที่อำเภอพบพระ ส่งเสริมให้นักเรียนในพื้นที่ได้ฝึกทักษะการเล่นฟุตบอล ต่อต้านยาเสพติดค่ะ
ที่สนามกีฬาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านมอเกอ บ้านมอเกอยาง ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก นายชัฒนาเทียนขาวนายอำเภอพบพระ ให้การต้อนรับพลตำรวจโทชลอเกิดเทศ และคณะอดีตนักฟุตบอลทีมชาติ และเป็นประธานเปิดงานกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านมอเกอ โดยมีผู้อำนวยการเพ็ญพรจิตตะ เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีการฝึกทักษะการเล่นฟุตบอลให้กับเยาวชน โดยอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย มีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย กับทีมอาวุโสอำเภอพบพระ และทีมเยาวชนบ้านหมื่นรือชา กับทีมเยาวชนบ้านมอเกยาง และทีมเยาวชนสวนกุหลาบ 109 กับทีมเยาวชนบ้านหมื่น และการแสดงของนักเรียนและมีพิธีมอบเกียรติบัตรในครั้งนี้ด้วย และในช่วงภาคค่ำเป็นพิธีทอดผ้าป่าการศึกษา เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างถนนคอนกรีต ลานอเนกประสงค์ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านมอเกอร์ ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด และงานทอดผ้าป่าในครั้งนี้กว่า 120 คน และการจัดกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติดในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอลให้กับเยาวชนที่มีความสนใจ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด และเพื่อระดมทุนในการพัฒนาการศึกษาให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านมอเกอร์การเล่นกีฬาฟุตบอลเป็นวิถีทางหนึ่งที่ได้ช่วยให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติด ทั้งทางด้านอารมณ์ สังคม สติปัญญา และคุณธรรม เพราะสิ่งเหล่านี้ต้องเร่งรีบปลูกฝังให้เกิดกับเยาวชนของชาติแบบยั่งยืน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านมอเกอร์ อยู่ในพื้นที่โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร มีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างห่างไกลความเจริญอยู่ในพื้นที่ใกล้แนวชายแดน ซึ่งเสี่ยงกับปัญหายาเสพติด และกำลังพัฒนาในหลายๆด้าน
สมาคมขนส่งสินค้าจังหวัดตากเป็นเจ้าภาพในการจัดงานตากทรัคโชว์ 2015 เพื่อรองรับเส้นทางเกตเวย์อาเซียน อินเดีย สู่ยุโรปค่ะ
ที่บริเวณหน้าอาคารเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และนายอูหลวยกัวอู ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานตากทรัคโชว์ 2015 ของสมาคมขนส่งสินค้าจังหวัดตาก โดยมีนายกสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย นายสมบูรณ์ห้วยผัด นายกสมาคมขนส่งสินค้าจังหวัดตาก และคณะกรรมการสมาคมขนส่งสินค้าจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เข้าร่วมเป็นเกียรติภายในงานในครั้งนี้ด้วย โดยนายพรชัยสิทธิวงศ์เลขานุการสมาคมขนส่งสินค้าจังหวัดตาก เป็นผู้กล่าวรายงานว่าการรวมกลุ่มสมาชิกผู้ประกอบการขนส่งสินค้า เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการส่งสินค้าตลอดแนวชายแดนให้มีความเข้มแข็งขึ้น และเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการขนส่งทั่วประเทศ ได้มีโอกาสศึกษาเส้นทางเศรษฐกิจ และเปิดโอกาสให้เพิ่มพูนความรู้ด้านโลจิสติกส์ขนส่ง เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ที่กำลังจะเกิดขึ้นในสิ้นปีนี้ และยังสานสัมพันธ์กับประเทศเมียนมาเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย ทางด้านนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้กล่าวว่าตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายจัดตั้งพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตาก เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนของประเทศ โดยใช้ประโยชน์จากการเชื่อมโยง ด้านการคมนาคมขนส่งของภูมิภาคอาเซียน การขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการค้าชายแดนของอำเภอแม่สอด พร้อมรองรับการพัฒนาแม่สอดจังหวัดตากสู่ประชาคมอาเซียน และยังเป็นการเปิดประตูเมืองนครแม่สอด เกตเวย์อาเซียนอินเดียสู่ยุโรป เชื่อมโยงโลกบนเส้นทาง EWEC ต่อไปในอนาคต
เปิดงานในครั้งนี้กับการกดปุ่มรถทรัคนะคะ หรือว่ารถบรรทุกจะข้ามสะพานนะคะ
9ကနေစယူမှာဖြစ်တယ်5 4 3 2 1
4 3 2 1 ค่ะ
รับชมภารกิจเพื่อประชาชนของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วค่ะ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และ 21 นาฬิกาค่ะ และสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันการศิรีวิมุกตายน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ